สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะหมูก้อยยังคงนำภารกิจต่างๆ มาบอกเล่าบอกกล่าว ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบค่ะ ถึงการลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย มาดูกันค่ะว่าเราจะปฏิบัติภารกิจด้านใดบ้างนะคะ พันเอกณภัทรปกป้อง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และกำลังพลของหน่วย ได้ทำการมอบผ้าห่มกันหนาว กองบัญชาการกองทัพไทย ห่วงใยเคียงข้าง พร้อมช่วยเหลือประชาชน ให้กับประชาชนในพื้นที่จำนวน 100 ผืน ณ ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูง จังหวัดอุทัยธานี ตำบลแก่นมะกรูด อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไปนะคะ พันเอกรัฐนนท์รัตนโสพล ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ร่วมการประชุมสภากาแฟ และจัดกำลังพลร่วมประชุมประจำเดือน หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ อำเภอปัว เพื่อประชุมหารือ แนวทางการปฏิบัติงาน การขับเคลื่อน นโยบายและข้อราชการระหว่างหน่วยงานร่วมกันนะคะ โดยมีนายสมเกียรติอาจสัง นายอำเภอปัวเป็นประธานในพิธี ณ วิทยาลัยเทคนิคปัว อำเภอปัว จังหวัดน่านนั่นเองค่ะ